ราคาขายส่งผักและผลไม้ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี ราคามีขึ้นมีลงได้ตามคุณภาพของผลผลิตแล้วด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ ช่วงท้ายคลิปจะมีวิเคราะห์ราคาผลผลิตย้อนหลังไปหนึ่งปีว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่จุดสูงสุดต่ำสุดของแต่ละปีหรือยังครับ อย่าลืมดูกันจนจบด้วยนะครับ ราคาขายส่งผักและผลไม้ที่ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี ประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคานี้เป็นราคาขายส่งนะครับ ส่วนราคาขายปลีกกับราคาหน้าสวนก็มีเพิ่มบ้างลดบ้างตามแต่ละพื้นที่นะครับ เริ่มต้นได้ที่กะหล่ำปีเขียววันนี้กิโลกรัมละ สิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สิบห้า บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขึ้นช่ายวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ยี่สิบ บาทราคาเพิ่มขึ้น ห้า บาท กุ้ยช่ายดอกวันนี้กิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ หกสิบ บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง บวบเหลี่ยมวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ยี่สิบ บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกวางตุ้งดอกวันนี้กิโลกรัมละ แปด บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ แปด บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกวางตุ้งธรรมดาวันนี้กิโลกรัมละ สี่ บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สี่ บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกาดขาวลุยวันนี้กิโลกรัมละ สิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สิบหก บาทราคาลดลง หนึ่ง บาท ผักกาดหอมวันนี้กิโลกรัมละ สิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สิบห้า บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกาดแก้ววันนี้กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ห้าสิบ บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พาสเล่วันนี้กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ แปดสิบ บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักบุ้งจีนวันนี้กิโลกรัมละ สิบหก บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สิบแปด บาทราคาลดลง สอง บาท ฟักเขียวอ่อนวันนี้กิโลกรัมละ ห้า บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ห้า บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือเทศผลใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ หก บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ หก บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือเทศราชินีวันนี้กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สามสิบห้า บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือเปราะวันนี้กิโลกรัมละ สิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สิบสอง บาทราคาเพิ่มขึ้น สาม บาท มะเขือม่วงวันนี้กิโลกรัมละ สิบสอง บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สิบสอง บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือยาววันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง บาทราคาลดลง สอง บาท มะเขือพวงวันนี้กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สี่สิบ บาทราคาลดลง ห้า บาท มะระจีนวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะระขี้นกวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะละกอดิบวันนี้กิโลกรัมละ สิบเอ็ด บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สิบ บาทราคาเพิ่มขึ้น หนึ่ง บาท เห็ดฟางวันนี้กิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ เก้าสิบ บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระเจี๊ยบเขียววันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง คะน้าต้นวันนี้กิโลกรัมละหกบาท เทียบกับเมื่อวานนี้ห้าบาทราคาเพิ่มขึ้นหนึ่งบาท คะน้ายอดวันนี้กิโลกรัมละแปดบาท เทียบกับเมื่อวานนี้แปดบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงกวาวันนี้กิโลกรัมละสามสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้ยี่สิบเจ็ดบาทราคาเพิ่มขึ้นสามบาท แตงร้านวันนี้กิโลกรัมละยี่สิบเอ็ดบาท เทียบกับเมื่อวานนี้ยี่สิบเอ็ดบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ถั่วฝักยาววันนี้กิโลกรัมละสามสิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สามสิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ถั่วพูวันนี้กิโลกรัมละสามสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สามสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระหล่ำดอกขาววันนี้กิโลกรัมละสิบแปดบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สิบแปดบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระชายหัววันนี้กิโลกรัมยี่สิบหกบาท เทียบกับเมื่อวานนี้ยี่สิบหกบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระชายซอยวันนี้กิโลกรัมละสี่สิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สี่สิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ตะไคร้วันนี้กิโลกรัมละเก้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้เก้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ต้นหอมวันนี้กิโลกรัมละหกสิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้หกสิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักชีไทยวันนี้กิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สี่สิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ลูกละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ เทียบกับเมื่อวานนี้หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ลูกมะกรูดวันนี้ลูกละแปดสิบสตางค์ เทียบกับเมื่อวานนี้แปดสิบสตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบกระเพราวันนี้กิโลกรัมละยี่สิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้ยี่สิบห้าบาทราคาลดลงห้าบาท ใบมะกรูดวันนี้กิโลกรัมละสามสิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สี่สิบบาทราคาลดลงห้าบาท ใบแมงลักวันนี้กิโลกรัมละสิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้ยี่สิบบาทราคาลดลงห้าบาท ใบโหระพาวันนี้กิโลกรัมละสิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบกุ้ยช่ายวันนี้กิโลกรัมละสามสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สามสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกไทยอ่อนวันนี้กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้เจ็ดสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกจินดาเขียววันนี้กิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้เจ็ดสิบบาทราคาเพิ่มขึ้นห้าบาท พริกจินดาแดงวันนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้หนึ่งร้อยบาท ราคาเพิ่มขึ้นสิบห้าบาท พริกกะเหรี่ยงวันนี้กิโลกรัมละแปดสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้เจ็ดสิบบาทราคาเพิ่มขึ้นสิบบาท พริกขี้หนูสวนใหญ่วันนี้กิโลกรัมละหกสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้เจ็ดสิบบาทราคาลดลงสิบบาท พริกขี้หนูสวนเล็กวันนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทราคาเพิ่มขึ้นยี่สิบบาท พริกยำเขียววันนี้กิโลกรัมละสามสิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สามสิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกยำแดงวันนี้กิโลกรัมละแปดสิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้แปดสิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกหยวกวันนี้กิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สี่สิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระเทียมไม่ตัดหมวดวันนี้กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้เจ็ดสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง หอมแดงไม่ตัดหมวดวันนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กล้วยไข่สุกวันนี้กิโลกรัมละยี่สิบแปดบาท เทียบกับเมื่อวานนี้ยี่สิบแปดบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กล้วยน้ำว้าวันนี้หวีละ ยี่สิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สามสิบ บาท ราคาลดลง ห้า บาท กล้วยหอมวันนี้กิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ยี่สิบ บาท ราคาเพิ่มขึ้น สิบ บาท ฝรั่งกิมจูวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ยี่สิบห้า บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง สาลี่น้ำผึ้งวันนี้กล่องละ สี่ร้อย บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สามร้อยแปดสิบ บาท ราคาเพิ่มขึ้น ยี่สิบ บาท แอปเปิลจีนลังเล็กวันนี้กล่องละ สามร้อย บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สามร้อย บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงโมกินรีวันนี้กิโลกรัมละ สิบหก บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สิบหก บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงโมซันย่าวันนี้กิโลกรัมละ สิบหก บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สิบหก บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง เผือกหอมวันนี้กิโลกรัมละ สามสิบแปด บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สามสิบแปด บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มันเทศวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มันต่อเผือกวันนี้กิโลกรัมละ สิบแปด บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สิบแปด บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองลูกเล็กวันนี้กิโลกรัมละ สิบสอง บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สิบสอง บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองลูกใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ยี่สิบห้า บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองญี่ปุ่นวันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สี่สิบห้า บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส้มเขียวหวานเบอร์ศูนย์วันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส้มโชกุนเบอร์เจ็ดวันนี้กิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ห้าสิบห้า บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส้มสายน้ำผึ้งเบอร์ห้าวันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สี่สิบห้า บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มาดูวิเคราะห์ราคาย้อนหลังกันนะครับ วันนี้เป็นคิวของฟักทอง มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มานะครับ อยากได้ราคาก็เลยมาวิเคราะห์ให้ดูนะครับ ราคาเป็นราคาย้อนหลังจากตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี เก็บข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันวันนี้ วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคานี้เป็นราคาขายส่งที่ตลาดศรีเมืองนะครับ ฟักทองพันธุ์เกษตรเบอร์ใหญ่ มาดูราคาย้อนหลังกันเลย ราคาย้อนหลังเนี่ยราคาต่ำสุดเนี่ยเคยลงไปอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบห้า บาท ราคาสูงสุดเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ส่วนราคาปัจจุบันเนี่ยของฟักทองเบอร์ใหญ่พันธุ์เกษตรเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท มาสังเกตจากกราฟนะครับ ราคาสูงสุดต่ำสุดของฟักทองพันธุ์เกษตรเบอร์ใหญ่เนี่ยราคาไม่ค่อยจะผันผวนมาก ราคาเนี่ยเอ่อค่อนข้างจะนิ่งเลยทีเดียวในช่วงที่ที่ปกตินะครับ ส่วนในช่วงราคาที่จะสูงเนี่ยมันมีเคล็ดลับการปลูกให้ได้ราคาสูงก็คือปลูกเนี่ยช่วง ฤดูหนาวนะครับ ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยตั้งแต่ช่วงของเดือนมกราถึงเดือนกุมภานะครับ ฟักทองเนี่ยกว่าจะปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวไปขายเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงหน้าร้อนพอดีนะครับ มาดูจากกราฟราคาเนี่ยมันใช่หรือเปล่า ก็ใช่จริงๆนะครับ ถ้าเราคำนวณดีๆเนี่ยปลูกช่วงเดือนมกรากุมภาเนี่ยผลผลิตจะออกได้ในช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาดูจากกราฟครับ ราคามันจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ บาทพอถึงช่วงหน้าร้อนเลยเนี่ยราคาจะพุ่งสูงขึ้นไปเลยนะครับ ยี่สิบ บาท ยี่สิบห้า บาท สามสิบ บาท แล้วก็อยู่ที่สูงสุดที่ สามสิบห้า บาทในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ปัญหาการปลูกฟักทองในช่วงหน้าหนาวก็มีหลักๆอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องน้ำ กับเรื่องเกสรตัวผู้ที่จะออกมากกว่าปกติ ดังนั้นถ้าใครแก้ปัญหาสองเรื่องนี้ได้นะครับ ก็คาดว่าจะได้ราคาดีครับ เนี่ยเราเอาข้อมูลเหล่านี้มาวางแผนการปลูกนะครับ สลับปลูกพืชหมุนเวียนกันไปนะครับ ช่วงไหนควรจะปลูกอะไร ช่วงนี้ควรจะปลูกฟักทอง ฟักทองหมดแล้วจะปลูกอะไรก็มาดูกันที่กราฟนะครับ ส่วนใครเนี่ยไม่มีเวลานะครับ มาดูข้อมูลเหล่านี้สำคัญที่สุดแล้วเคยอยากได้ข้อมูลเหล่านี้ก็คือกดติดตามกดสั่นกระดิ่งช่องไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีพืชผลการเกษตรอะไรที่น่าสนใจก็จะได้ไม่พลาดนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ